ไม่สนใจเลยจ้าเยี่ยบล็อกไปแล้วซะ <laughs> ขนาดผู้บ่สนใจบล็อกไปเลยมาครับ
จังใดจังใดยังทักมาหาอีหล่าเนาะโอ้
อืม ทักมา ทักสาว
ทักมาซื่อๆอีหล่าบ่ว่าทักว่าเอออีหล่าเฮ็ดหยังจังซั่นจังซี้อันนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการครูเนาว์เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้ก็จะพาท่านไปติดตามข่าวหมอลำ ในวงการของเรานี่แหละ คุณนกพงศกรหมอลำเสียงวิหค ซึ่งก็เข้าห้องบันทึกเสียงถ่าย เอ็ม วี กันไปแล้วสำหรับเพลงใหม่ของน้องอะอาย สกุณาพร หมอลำเสียงวิหค ล่าสุดนี้ผมก็ไปชมเพจของคุณแม่เดือน คุณแม่เดือน นะครับก็ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งของคุณแม่ก็เลยดาวน์โหลดมาให้พวกเราดูกัน ซึ่ง ไปหน้าเวทีหลังเวทีก็มีคนพูดเหมือนกันว่าเอ๊ะ เด็กอายุสิบเอ็ดปีนี่ มีสิทธิ์จะโดนต่อว่ามีสิทธิ์จะโดนนินทาหรือไม่นอกจากกระแสบนหน้าโซเชียลมีแต่คนแบบตะลึง มีแต่คนตะลึงบอกว่าเด็กสิบเอ็ดปีทำอย่างนี้ได้อย่างไรเด็กสิบเอ็ดปีมีความสามารถอย่างนี้ได้อย่างไร คุณนกพงศกรก็ตะลึงในความสามารถของ น้องอายเหมือนกัน ว่าเอ๊ะเด็กสิบเอ็ดปีแค่นี้เราให้บทไปแค่นี้น้องทำได้ขนาดนี้ได้อย่างไร ผมไปหน้าเวทีหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปเจอ เอฟ ซี ทั้งคุณพ่อคุณแม่ ทั้งคนทำช่อง YouTube ก็คุยกัน เขาก็บอกว่าโอ้โหครู กระแสน้องอายเนี่ย สกุณาพรหมอลำเสียงวิหคนี่แรงมาก เขาบอกว่าตามดูทุกวันเลย ไม่ดูไม่ได้ไม่ดูนอนไม่หลับเขาว่าอย่างนั้นเขาไปดูความน่ารักบางคลิปดูซ้ำแล้วซ้ำอีก หลายร้อยรอบก็ยังดูเขาว่าอย่างนั้นเปิดขึ้นมาจะต้องดูน้องอาย ไม่ว่าน้องจะทำอะไรก็ตามดูว่าอย่างนั้นเนี่ย กระแสโซเชียลส่วนมากเขาก็จะไป ให้ความนิยมแล้วก็ให้กำลังใจเด็กอายุสิบเอ็ดปี แล้วก็ให้กำลังใจคุณ นกพงศกรซึ่งเป็นคนที่ไป หยิบเอาน้องขึ้นมาปั้น เพื่อที่จะให้ โอกาสกับน้องเขาแล้วก็ให้โอกาสกับตัวเอง คุณนกพงศกรเนี่ยถ้าจะดูดวงของเขาแล้วเนี่ย ดวงของเขานี่ มันเข้ากันกับศิลปินเด็ก นะครับแล้วก็เป็นเด็กผู้หญิง สังเกตไหมเป็น เริ่มต้นคุณแอน อรดีก็เป็นผู้หญิงที่เป็นนางเอก พอคนที่สองก็มาเป็นน้อง ก็เป็นผู้หญิง นะครับน้องยูกิก็เป็นผู้หญิง ก็ปั้นขึ้นมาจนมีชื่อเสียงโด่งดัง มาถึงน้องอายก็เช่นเดียวกัน เด็กเข้าไปอีกครับยูกิมาสิบสามปีที่น้องอายมาสิบเอ็ดปี แล้วก็ความเอ่อ ความน่ารัก ความสามารถให้ไปเล่นละครเวทีไปแสดงตลก เขาก็ทำตลกได้แบบ มันเป็นธรรมชาติ มีหลงมีลืมมีอะไรมันก็ดูเป็นน่ารักไปหมดอ่ะมันเป็นธรรมชาติแบบไม่เสแสร้ง อยากจะพูดอะไรน้องก็พูดออกมาตรงๆ นะครับไม่ได้ก็บอกว่าไม่ได้ลืมก็บอกว่าลืม เอ่อทำผิดพลาดก็ขอโทษเป็นเด็กที่แบบ เขาเรียกว่าว่านอนสอนง่ายถ้าคนคนโบราณเขาเรียกว่านอนสอนง่าย ทุกคนก็ชื่นชมไปแนวทางเดียวกันไม่ว่าจะเป็นคนในวงหรือคนนอกวงไม่มีใคร บอกว่าอิจฉาริษยาคุณนกพงศกรไม่มีใครบอกว่าอิจฉาริษยาน้องอายแม้แต่เพียงคนเดียว ผมไปคุยมานะ ผมไปคุยมาก็มีแต่ประเภทนั้น ก็จะมีประเภท ประเภทหนึ่งเหมือนกันก็ถามว่าเอ๊ะครูเอ่อกับคุณแอน อรดีเป็นยังไงกับคุณ ยูกิก็บอกว่าจะเป็นแฟนกัน สุดท้ายก็ ไม่ได้เป็นแฟนกันก็แยกกันไปอยู่ เป็นยังไง ผมก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันผมก็ดูบางทีการแสดงมันอาจจะเป็นคอนเทนต์บนเวทีแต่กลุ่มหนึ่งก็บอกเป็นความจริงของน้องยูกินะมันก็เป็นความเห็นออกสองฝ่ายซึ่งความจริงจะเป็นเช่นไรเราก็ไม่รู้เพราะเราเป็นแค่นักข่าวก็ไม่สามารถที่จะไปถึงห้องนอนห้องน้ำของเขาได้ กิจวัตรประจำวันเขาได้แล้วก็เสพข่าวเอาพอประมาณว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็รายงานไปตามความเป็นจริง นะตอนนั้นเขาอาจจะมีเอ่อเป็นคอนเทนต์หรืออาจจะเป็นความจริงก็ไม่รู้กันเราไม่รู้ดีกว่าเพราะรู้แล้วมันก็ปวดหัวไปเฉยๆ นะครับเราก็เสพข่าวว่ายูกิก็มีความสามารถจากเด็กสิบสามปีมาอยู่คุณนกพงศกร ก็มีความสามารถเป็นที่ยอมรับแล้วก็น่ารักสวยสวยวันสวยคืนนะครับเมื่อน้องเขาลงจากเวทีไปไปอยู่สังกัดอื่นก็ ให้กำลังใจกันไปนะครับเราก็ไม่ไม่ได้เกลียดใครไม่ได้โกรธใครเรารักทั้งสองฝ่ายแล้วก็อยู่อย่างเนี้ย นี่เมื่อมาสู่น้องอายสกุณาพรเนี่ยคุณนกพงศกรก็ไปรับตัวมาบางคนก็บอกว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่า เออทำให้น้องเขายากจนเป็นพิเศษหรือเปล่าจริงแล้วครอบครัวเขาไม่ได้ยากจนข้นแค้นอะไรขนาดนั้นประมาณนี้นะก็มีข่าวมาแบบนี้ ซึ่งคุณนกพงศกรแล้วก็ทางศิลปินเขาก็ออกมาพูดบอกว่าความเป็นความจริงคุณนกพงศกรก็ไปไลฟ์สดหลายครั้งว่าเป็นความจริง น้องเขาเป็นแบบนี้จริงๆนะครับถูกทอดทิ้งแต่คุณนกพงศกรก็บอกว่ามันเป็นโอกาสบางโอกาสคุณพ่อคุณแม่อาจจะเกิดความยากลำบาก เอ่อน้องอายไม่ได้เกิดผิดที่หรอกลูกน้องอายเกิดถูกที่แล้วเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงชะตากรรมของตัวเองอาจจะเป็นความลำบากของคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่สามารถดูแลน้องได้อย่าไปมาคิด คุณนกพงศกรเขาก็สอนน้องดีนะ สอนน้องแล้วก็สอนแล้วก็คุยกับคุณย่าเขาดีนกพงศกรไม่ให้ไม่ไม่ เขาเรียกว่าไม่ปลูกอารมณ์โกรธให้กับน้องอ่ะ อือบอกว่า ทำไมไม่ดูแลลูกอย่างนั้นอย่างนี้ไม่พูดคุณนกไม่พูดคุณนกบอกว่าช่างมันเถอะผ่านไปแล้วยังไงก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ของเรา มีหน้าที่ที่จะต้องหาเงินแล้วก็ตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ตอบแทนคุณปู่คุณย่าที่เลี้ยงดูเรามาแล้วก็ตอบแทนโรงเรียนเดิมที่เคยดูแลน้องมา คุณนกพงศกรเขาสอนดีครับ คุณนกพงศกรบอสโนทุกคนในวงหมอลำเสียงวิหค ผมไปสัมผัสมาใกล้ชิด ทุกคนสอนน้องเขาดีมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไม่สร้างปมให้น้องเลย เขามีแต่พัฒนางานไปข้างหน้าเขาไม่ดูเขาไม่ย้อนหลัง ไม่กลับไปย้อนหลังดูว่าใครจะทำอะไรกับน้องเอาไว้ เขานึกถึงแต่ความดี เขามองหาแต่ส่วนดี นะครับเหมือนกับหลวงพ่อพุทธทาสท่านกล่าวไว้นั่นแหละ ต้องหามองหาแต่ส่วนดี ถ้าเรามองหาแต่ส่วนดีแล้วเราก็จะมีแต่ความเจริญ นะครับ ไม่มีใครไม่มีไม่มีใครมีเชิงลบ ไม่มีใครไม่มีเชิงลบ ไม่มีใครมีส่วนเสีย ไม่มีใครไม่มีส่วนเสีย ทุกคนมีทั้งส่วนดีและส่วนเสียในตัวของเราเอง คุณนกพงศกรเขาเอาน้องมาเนี่ยเขามองหาแต่จุดเด่นของน้อง ที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้ คนชม ให้คนชม เขาไม่ได้กล่าวถึง แม้เขาจะทำไป ไปทำประวัติของน้องมาเนี่ยนะครับ เขาก็ไม่ได้พูดถึงจุดด้อยเลย เขาจุดพูดถึงแต่จุดพัฒนาที่จะมาสร้างสรรค์น้อง แต่เราก็มาเจอจะไม่รู้จะเป็น เอฟ ซี หรือเปล่า หรือใครหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็เอาขึ้นมาพูด นะครับ มาพูดให้คุณนกพงศกรกับน้องอายถึงขั้นทักแชท ผมนี่ทักแชทน้องไปเหมือนกันนะ เพื่อที่จะบอกให้น้องรับเป็นเพื่อนหน่อย แต่น้องเขาอาจจะเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นหรืออะไรก็ไม่รู้ น้องเขาก็ยังไม่รับผมอยู่ ผมไปในหน้าเวทีหลายครั้ง นะครับ ผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปคุยกับน้องเขาเลย ว่าจะให้น้องเขารับแอด เพราะว่าเราไม่รบกวนเขาไงครับ เราไม่รบกวน ไม่รบกวนว่าน้องเขาเนี่ยอายุยังเด็กอยู่ ถ้าเราไปคุยไปอะไรอาจจะเป็นการสร้างภาระ สร้างงานให้น้องเขาเพิ่ม น้องเขามาขึ้นเวที เอ่อแล้วก็ลงไปน้องเขาควรจะได้รับการพักผ่อน เราจะไม่ไปรบกวนเวลาส่วนตัวของเขา ผมก็รอนู่นแหละ รอประมาณสักเปิดวง เปิดทำการแสดง สิบสี่ ตุลา ก็อาจจะขอไปขอถ่ายรูปขออะไรหลังเวทีบ้าง ถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสเราก็ดูว่าน้องเขาวุ่นวายเกินไปไหมทั้งแต่งหน้าแต่งตัวทั้งจะถ่ายรูปกับ เอฟ ซี เขามีเวลาว่างหรือเปล่า ไม่มีก็แล้วไป นะครับ ถ้ามีเวลาเราก็ไปถ่ายหน้าเวทีดีกว่า ตอนน้องเขาออกมาพบปะ เอฟ ซี เราก็ไปขอถ่ายตรงนู้น ให้เพื่อนถ่ายให้ ให้คนที่ดูแลน้องเขาถ่ายให้ อะไรประมาณนี้ก็เหมือนกับเราเป็น เอฟ ซี ทั่วไปที่ไปขอถ่าย เราจะไม่สร้างอะไรเป็นพิเศษ ที่มันเป็นภาระให้กับน้องเขา เพราะว่าเราเข้าใจว่าเด็ก ต้องการที่จะพักผ่อน นะครับ เมื่อออกมาหน้าเวทีก็น่าจะพูดคุย take care ปฏิสัมพันธ์กับแฟนคลับหน้าเวที อย่างนั้น เมื่อหลังเวทีก็น่าจะเป็นเวลาส่วนตัวของเขา ให้เขาอยู่กับคนที่สนิทที่สุด นะครับ อย่างนี้เราก็พิคิดอย่างนี้ เราจะไม่ไปพูดว่า เอ้ย น้องเขาเล่นตัวดังแล้วเล่นตัวอย่างนี้ไปขอถ่ายรูปก็ไม่ให้ เราจะไม่เอาประโยชน์ของเราเป็นหลัก เราจะเอาประโยชน์ของน้องเขาเนื่องจากเราเขาเป็นเด็ก เราท่องจำคำว่าเด็กเอาไว้ เราท่องจำคำว่าเด็กเอาไว้นะครับ เด็กจะต้องได้รับการดูแล ไม่ใช่ให้เด็กมาดูแลเรา เนี่ยผมมีวิธีคิดแบบนี้ ฉะนั้นเราจะไม่ เราจะไม่ไปเรียกร้องอะไรกับเด็กมากมายนะครับ เราดูแต่ศิลปะการแสดง ดูความสามารถของน้องเขาแล้วก็ให้กำลังใจ มีห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทก็ไปยื่นให้น้องเขา หลายคนมันก็เต็มไปเองครับ โบสถ์วิหารลานเจดีย์ศาลาหลายแห่งเต็ม วัดเต็มวาสร้างด้วยเงินคนบริจาคครั้งละยี่สิบบาทนี่แหละ หลวงพ่อก็พูดให้ผมฟังบอกว่าโอ้ได้ค่าน้ำค่าไฟก็ทีละยี่สิบบาทนี่แหละครู จะให้คนมาล้วงเงินมาทานเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนมันก็ลำบากอยู่เศรษฐกิจแบบนี้ก็ช่วยกันคนเล็กคนน้อยก็ไม่ได้ว่าเนี่ยเห็นไหม เราก็ไปมองดูจุดนี้แล้วก็เอาไปช่วยนะครับให้น้องเขาได้เติมเต็มจะได้ไปดูแลบ้านช่องห้องหอปู่ย่าตายายเอ่อแล้วก็พ่อแม่เขาซึ่งโอกาสหนึ่งไม่อาจจะได้ดูแลลูกตอนนี้ลูกก็อาจจะขอเวลาตอบแทนบุญคุณเพราะยังไงยังไงปุ๊บเนี่ยก็คือ มาตาปิตุปทานัง ผู้บำรุงบิดามารดาเนี่ยเป็นผู้ที่มีแต่ความเจริญส่วนบิดามารดาจะอาจจะดูแลเราบ้างขาดตกบกพร่องบ้างก็ช่างท่านเถอะความจำเป็นมันก็มีแต่เมื่อเรามีโอกาสเราก็ไม่ควรที่จะลืมบุญคุณที่ดูแลเรามาตั้งแต่เด็ก ปู่ย่าเราก็มาตั้งแต่เด็กเนี่ยคุณนกพงศกรเขาสอนให้น้องเป็นแบบนี้ ผมก็ชื่นชมในวิธีคิดของคุณนกพงศกรที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นวิธีคิดเชิงบวก ไม่มีเชิงลบเลย นั่นแล้วนี่ผมก็เห็นว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาอายสกุณาพรของเราจะอยู่กับหมอลำเสียงวิหคผมคิดว่า ขนาดนี้แล้วเนี่ยผมว่าจนกว่าจะวงจะเลิกนู่นแหละ นะครับจนกว่าจะวงจะเลิกจากกันนู่นแหละ จะอยู่กับกันไปยังไงเพราะว่าเพราะน้องอายเนี่ยเขามีความกตัญญู วันหนึ่งผมไปดูคลิปน้องของเขาเนี่ยเขาพูดบอกว่าถ้าอายได้เงินหนึ่งล้านบาทจะแบ่งให้พ่อห้าแสน เห็นไหมครับความคิดเด็กไม่มีใครไปเสี่ยมไปสอนเขานะเขาคิดขึ้นมาเองเขาคิดได้เพราะเขาโดนคุณย่าซึ่งเป็นคนแก่เนี่ยปลูกฝังเรื่องความกตัญญูกตเวที เห็นไหมครับ โดนคุณย่าปลูกฝังเรื่องความกตัญญูกตเวทีนิมิตตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ถึงกระนั้นก็ตามก็ยังมีคนมาบูลลี่น้องเขาโดยการทักแชท มาว่าให้น้องเขาอย่างโน้นมาว่าให้น้องเขาอย่างนี้ นะครับซึ่งสาระสำคัญไม่รู้ว่าเขาว่าอะไรซึ่งในคลิปเขาก็ไม่ได้บอก แต่เราพยากรณ์ว่าเป็นเรื่องที่ทำให้น้องเขาเนี่ยหงุดหงิดพอสมควรทำให้น้องเขาเสียหายพอสมควรซึ่งคุณนกพงศกรก็ ให้น้องเขาเนี่ยเอาโทรศัพท์ออกแล้วก็เอาน้องเขาไปไว้ข้างหลังเพื่อไม่ให้พูดถึงคำ คำบางคำที่มันไม่ไม่เหมาะคุณนกพงศกรก็บอกไม่เป็นไรหรอกลูกบล็อกซะ แค่นี้เองครับเราก็ไปไม่ไปต่อล้อต่อเถียงเขาเรียกว่าโดนเห่าโดนหมาเห่าก็ไม่ไปเห่าไม่ไปเห่าตอบหมา นะครับก็ไม่ไปเห่าตอบหมาก็แค่บล็อกบล็อกก็คือไม่ไปพูดไม่ไม่ไปสนทนาด้วยกับคนที่มีความคิดในเชิงลบนี่ก็เป็นการก้าวข้ามผ่าน ก้าวข้ามผ่านแบบง่ายๆนิดเดียวเองนะครับอย่าไปคิดถึงมันเราคิดงานไปข้างหน้างานสร้างสรรค์เสียดีกว่า นะครับนี่ก็เป็นวิธีการหนึ่งผมชื่นชมวิธีการของเขาเหมือนกัน นะครับก็คือบล็อกไป นะครับไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าเราก็มาดูอีกมุมหนึ่งก็คือมุมของคนที่ไปบูลลี่น้องเขาไปแท็กแชทด่าว่าน้องเขาเนี่ย หัวใจทำด้วยอะไร หัวใจทำด้วยอะไร เป็นคำถามที่ผมถามว่าหัวใจจิตใจทำด้วยอะไร นะครับผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นญาติของน้องเขาผมไม่ได้เป็นญาติคุณนกพงศกรนะแต่ผมในฐานะที่เราเป็นครูเนี่ย ผมผมผมถามว่าหัวใจเราทำด้วยอะไรเราเป็นครูเราเป็นชาวพุทธเราเป็นผู้ใหญ่ที่มีอายุแล้วเนี่ย หัวใจเราทำด้วยอะไรหัวใจเราทำด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไหม ผู้ใหญ่จะต้องเป็นเป็นผู้ที่มีพรหมวิหารสี่ จะต้องมีความเมตตาอยากให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์เห็นน้องอายเขาอยู่กับคุณย่ากับคุณปู่เขาด้วยความยากลำบาก เราก็ให้ผล เราก็ช่วยเขาให้เขาพ้นจากความยากลำบากแล้วก็เมตตา กรุณา ก็ช่วยให้เขามีความสุข เห็นไหมครับเมตตาอยากให้พ้นจากความทุกข์กรุณาช่วยให้เขามีความสุขอาจจะสิบบาทยี่สิบบาทอย่างผมว่าหรือไม่ก็ช่วยแชร์ ช่วยแชร์กิจกรรมของเขาให้คนรู้ให้คนเขามีโอกาสมีบารมีพอไปช่วยอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าช่วย อยากให้เขาพ้นมีความสุข เมตตากรุณามุทิตาก็พลอยยินดีถ้าน้องเขาได้พวงมาลัยพวงเยอะได้อะไรเยอะก็พลอยยินดีที่น้องเขามีความสุขจะได้สร้างบ้านให้คุณปู่คุณย่าจะต้องซื้อที่ดินไม่ต้องไปอาศัยคนอื่นอย่างเนี้ย เราก็พลอยยินดีเขาเรียกว่ามีมุทิตาจิต พลอยยินดีแล้วก็มีอุเบกขาจิตจิตเป็นกลางไม่มีอคติไม่มีความเกลียด เกลียดจน เห็นอะไรก็เกลียดไปหมดเห็นคนได้ดีได้ดีก็เกลียดไปหมดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นมะเร็งในอารมณ์ เราทำไมต้องสร้างมะเร็งในอารมณ์ของตัวเองนะครับโกรธคนอื่นเกลียดคนอื่นเนี่ยโกรธเขาเราก็รู้อยู่ว่าร้อน จะนั่งนอนก็เป็นทุกข์ไม่สุขใสแล้วยังดื้อด้านโกรธจะโทษใครน่าแค้นใจจริงหนาไม่น่าชม โกรธเขาเราก็รู้อยู่ว่าร้อนโกรธเขาความโกรธมันเผาใจตัวเราเอง เผาใจเรานี่แหละให้มันเร่าร้อนเพราะจิตใจที่โกรธคนเนี่ยมันเร่าร้อนมันเผาเมื่อโกรธเขาแล้วทำยังไงจะแก้แค้นทำยังไงจะไปทำร้ายทำยังไงจะทำร้ายเขาได้ด้วยทางตรงหรือทางอ้อมสารพัดที่จะสร้างมะเร็งให้เกิดขึ้นในอารมณ์ของเรา เราเกิดมาอายุยืนยาวนานแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะลดละเลิกความโกรธจากจิตใจของตนเอง เพราะว่าความโกรธที่มันอยู่จิตใจของเราเนี่ยความอิจฉาริษยาที่มันอยู่จิตใจของเราเนี่ยมันจะติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ ภาษาธรรมะเรียกว่าเป็นสันดานภาษาธรรมะนะ ภาษาธรรมะก็คือสันดานก็คือมัน ยากที่จะขุดออก มันยากที่จะขุดออกมันแข็งมันแกร่งมากมันไม่เหมือนนิสัยนิสัยอาจจะแก้ไขได้เล็กๆน้อยๆแต่อะไรที่มันเป็นขันธสันดานอย่างพุทธเจ้าพูดอีกมันยากถ้าจะเป็นบัวก็เป็นบัวเพศที่สี่ที่อยู่ในโคลนตม นะครับเราต้องดึงตัวของเราให้ออกจากโคลนตมแล้วก็ขึ้นมาเป็นบัวที่โผล่พ้นน้ำพร้อมรับแสงอาทิตย์โชว์ความสวยงามให้คนอื่นได้ชื่นชมให้แมลงภู่แมลงผึ้งมันได้ไต่ตอมกับเกสรของเรา คนเราจะต้องคิดอย่างนี้เพื่อ เราถึงจะมีความสุขมีความเจริญในจิตใจเราเห็นใครเราเห็นใครอาจจะทำไม่ถูกเราก็ข้าวข้ามผ่านไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปคบหาแค่เราเดินออกมาเขาเรียกว่า ไม่คบคนพาลไม่คบคนพาล อเสวนาจะพาลานังบันทิตานันจะเสวนา บูชาจับปุชนียนังเอตมังคลมุตตมังไม่คบคนพาลเราเจอคนพาลแล้วก็หลีกออก คบบัณฑิตเจอบัณฑิตแล้วก็คบหา แล้วก็บูชาบุคคลที่ควรบูชาสามอย่างนี้เป็นมงคลอันเกษมฉะนั้นเราควรต้องควรสร้างจิตใจของเราให้เต็มไปด้วยพรหมวิหารธรรม นะครับพรหมวิหารธรรม จิตใจของเราจะต้องเป็นคนที่มีหิริโอตตัปปะหิริคือมีความเกรงกลัวต่อบาป มีความละอายต่อบาปเขาเรียกว่าหิริโอตตัปปะคือมีความเกรงกลัวต่อบาปจิตใจของเราต้องมีความเกรงกลัวต่อบาปอกุศลที่มันจะมาเกิดขึ้นจากใจของเรา นะครับวันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาหยิบยกขึ้นมาพูดเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพวกเราผมไม่ใช่คนเก่งไม่ใช่พระนักเทศน์ไม่ใช่อะไรแต่เราอยากให้พวกเรามาเรียนรู้ว่าเมื่อเราไปเจอคนเด็กน้อยเขาทำดีไปเจอเด็กน้อยเขาทำเก่งอะไรเนี่ยเราก็ควรที่จะยินดีจะเป็นลูกใครก็ตามถ้าทำดีถึงจะเป็นลูกเราถ้าทำชั่วเราก็ต้องตำหนิเพราะว่าการตำหนิคนเนี่ยมันเป็นการชี้ขุมทรัพย์ให้เขาเราตำหนิด้วยข้อมูลไม่ใช่เราไปตำหนิแบบ อิจฉาริษยาเขา ตำหนิสร้างสรรค์แบบสร้างสรรค์ให้ข้อมูลเขาในการพัฒนาเนี่ยน้องอย่างนี้อยู่นะลูกอันนี้ควรเปลี่ยนแปลงนะลูกอันนี้ควรแก้ไขนะลูกถ้าเราตำหนิอย่างนี้ไม่มีใครว่าหรอกน้องอายก็ไม่พูดคุณนนท์พงศกรก็จะยกมือขอบคุณโอ้ดีแล้วคุณแม่ที่ช่วยกันตำหนิที่ช่วยกันชี้แจงช่วยชี้แนะให้น้องเขาได้มีจุดพัฒนาเขาเรียกว่ามองหาจุดพัฒนาให้เกิดขึ้นกับเด็กเราอย่าไปมองหาจุดด้อยของเด็กแล้วเอามาบูลลี่ทำให้เขาเสียอกเสียใจบางครั้งเนี่ย เราทำบาปโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะมันติดอยู่ในนิสัยของเราจนกลายเป็นสันดานลึกเข้าไปเราแก้ไขยาก แต่ผมมาเชิญชวนพวกเราให้แก้ไขถ้าเราไม่แก้ไขมันจะเป็นติดตัวเราข้ามภพข้ามชาติเข้าไป นะครับเขาเรียกว่าจิตใจของเราจะตกนรกโดยที่เรายังไม่ตายเขาเรียกว่าตายทั้งเป็น นะครับจิตใจของเราจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน ในขณะที่เรายังเป็นมนุษย์อยู่ถ้าจิตใจของเราอุดมไปด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจิตใจของเราก็จะเป็นพระพรหมตายไปก็เปิดเป็นพรหมในพรหมโลก ถ้าจิตใจอิจฉาริษยาคนอื่นจิตใจของเราก็จะเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์เดรัจฉานเขาเรียกว่าเป็นอบายภูมิทั้งๆที่เรายังไม่ตาย รายการครูเนาว์เล่าทุกเรื่องหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพวกเราอะไรที่ผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีสติ ระงับความโกรธขึ้นในใจของตนเองขอให้พี่น้องทุกคนจงอยู่ภายใต้บารมีของ พุทธธรรมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอให้ทุกท่านจงมั่งมีสีสุขกินใหญ่บกจกใหญ่โล่งใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่างใช่ตุพระว่างชัยมั่งคลังเงินคำเกี่ยวอย่าได้ขาดเขินถงห้องใสดังทองในเบาทองไหลเข่าเต็มกระเป๋าอึ้งตึงนอนหลับก็ได้เงินพันนอนฝันก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนงานแกงแขนก็ได้เงินล้านหลายหลายล้านหลายล้านมั่งมีสีสุขทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ
ไปสนใจเลยจ้ะอย่าบล็อกไปแล้ว <laughs> ขนาดผู้บ่สนใจบล็อกไปเลยมาครับ
จังใดยังใดยังทักมาหาอีหลาเนาะโอ้
อืม ถามว่า รักสาวผม
ทักมาซื้อๆอีหลาบ่ว่าทักว่าเอออีหลาเฮ็ดหยังจังซั่นจังซี้อันนี้
อืม ไปยังดอกรูปเดี๋ยวพอสิจัดการ
ไม่พอเว้าไว้สุดเทื่อแหม
บ่เป็นหยังดอกคนหักกับบักหลาย คนมาหักให้เขาเจ้าว่าโลด แต่ว่าทักมาอีหล่าก็บอกไปเลยลูกบ่รุด
อันนี้แหละศูนย์
อืม โอ้ยมาสร้างหลวงฟิลเตอร์ออกเถอะเนาะใส่แม่กันเลยวะ เนี่ย
หล่อ
อืม ล่าสุดความเป็นลูกพอจ้า
อุ๊ย
น่าไรแม่พัชรา ไรหน้าขอเพลงนี้นะคะ
เนี่ยเนี่ยผัดกระถือพี่ยองกระถือมามีก็ถูก
อืม ถูกทุกคนครับ
อาอายถูก
อืม
พ่อจ๋าก็ถูกลุงเอกถูกถูกทุกคน
อาออยอาออยถูกอาออยไม่ถูกใจ
โอ้ย
บอกมันมาซื้อไอโฟนสิบห้าให้ป้าสิ
พ่อจ๋าลูกน่ารักครับขอบคุณครับ
เยียเขียนไง เยีย
อาอายร้องเพลงใหม่บิว